อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ บางคนก็คิดว่าบ้านมีความสำคัญเงินทองต่างๆนะคะ ครอบครัว หรือว่าหน้าที่การงานเนี่ยมีความสำคัญนะคะ แต่ทุกคนลืมไปว่าการมีสุขภาพนะคะ จะสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าสุขภาพเนี่ยมันนำมาซึ่งเงินทองทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าความรักความอบอุ่นต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสุขภาพนะคะ คุณมีเงินมากมายถูกไหมคะ คุณทำงานหนักนะคะ ในที่สุดในวันที่คุณเกษียณอายุเงินทั้งหมดที่คุณได้มานะคะ คุณก็ต้องไปประเคนให้หมอนะคะ ถ้าคุณมีสุขภาพไม่ดีนะคะ ก็คือว่าสุขภาพเนี่ยมันสำคัญที่สุดเลย สุขภาพเนี่ยคุณทั้งสุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกาย คุณต้องมีสุขภาพจิตที่ดี ที่สามารถจะดำรงชีวิตต่อไปได้นะคะ ในโลกนี้นะคะ ไม่ว่าตั้งแต่คุณเกิดมา คุณมีความสุขสุขภาพดีหรือไม่ ถ้าคุณเปลี่ยนมันได้นะคะ ตั้งแต่เด็กหรือว่าคุณเปลี่ยนมันวันนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะมีเวลาทำในสิ่งที่เราฝันในสิ่งที่เราต้องการนะคะ สุขภาพเนี่ยมีความสำคัญที่สุด ถ้าคุณได้มีเวลาไปออกกำลังกายนะคะ คุณก็ออกกำลังกาย อย่างน้อยวันละ 20 นาที หรือว่าเป็น cardio ก็ได้เพื่อให้แบบ ร่างกายคุณเนี่ยได้เผาผลาญดึงไขมันเก่าเนี่ยออกมาใช้ทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเนี่ยไขมันที่สะสมทุกวันมันก็จะเกิดเป็น ไขมันในเลือดสูง มีปัญหาเรื่องตับเบาหวานนะคะ แล้วก็ลงไปถึงโรคร้ายที่สุดก็คือมะเร็งที่คนแบบไม่มีเวลาพักผ่อนคนที่ทำงานดึกนะคะ พวกที่อยู่เวรต่างๆเนี่ยคือตอนนี้คุณมีแรงที่จะทำเพราะว่าคุณอายุมากขึ้นไปเนี่ยคุณต้องเอาเงินที่คุณทำมาตั้งแต่แรกมารักษาตัวเองถูกไหมคะจุไรก็อยากจะมาฝากไว้เกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าสุขภาพเนี่ยเราสามารถเลือกได้จากการออกกำลังกาย การทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์มีโปรตีน มีพวก wholemeal มีไขมันให้น้อยหน่อยหลีกเลี่ยงของทอดคาร์โบไฮเดรตให้น้อยหน่อย ทานเป็นพวกแป้งอะไรพวกสีน้ำตาลพวกนี้นะคะ พวกธัญพืช พืชผักผลไม้นะคะ แต่จริง ๆ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะก็ทานไม่ครบนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ทานไข่ก็ยังดี แต่ว่าพวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ ผลไม้เมืองหนาวสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่อะไรพวกนี้องุ่นอะไรพวกนี้พวกสีสันต่างๆเนี่ยมันจะมีพวก antioxidant นะคะ ช่วยชะลอวัยชะลอวัยช่วยต้านความเสื่อมของเซลล์คนที่เป็นโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยฟื้นฟูเซลล์เราให้หรือดีถึง DNA ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าคุณ ทานไม่ครบนะคะ จุไรก็มี อยากให้คุณทานพวกอาหารเสริมต่างๆนะคะ อย่างจุไรก็จะใช้นะคะ อย่างคนที่มีปัญหาด้านพวก ความอ้วนต่างๆเนี่ยจุไรนี่ก็จะใช้เนี่ยตอนนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วพอออกกำลังกาย ช่วงตอนเช้าเนี่ยจุไรจะถ้ามีเวลาก็จะออกช่วงเช้าหรือว่าหลังเลิกงานนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราก็ดื่มกาแฟกาแฟพวกนี้มันก็จะมีโปรตีนอยู่แล้วนะคะ โปรตีนเวย์นะคะ แล้วก็มีพวกขมิ้นชัน พวกสารอาหารที่มีประโยชน์วิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆ วิตามินดีที่มันจะช่วยเรื่องกระดูกของเรานะคะ เรื่องกระดูกเรื่อง ข้อต่างๆนะคะ ที่มันไม่ให้เสื่อมไปก่อนวัยตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ เสร็จแล้วจุไลก็ บางคนที่แบบไม่มีเวลาออกกำลังกายทานอาหารไม่ครบนะคะ เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราจะทานให้ครบหมู่เนี่ยเราต้องทานเป็นกิโลถูกไหมคะ พวกองุ่นพวกแครอทพวกเนี้ยพวกจริงๆต้องทานเป็นกิโล แต่ตัวเนี้ย V9 เนี่ยเขาทำมาแล้วมันก็มีพวก สารอาหารที่มีประโยชน์จากพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็มีวิตามินต่างๆ เกลือแร่เนี่ยที่ใส่เข้าไปเพื่อช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ หรือคนที่เป็นโรคร้ายอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ มีโอกาสที่จะไปออกกำลังกายแล้วทานอาหารไม่ครบหมู่วิตามินพวกนี้มีส่วนช่วยได้ V9 เนี่ยก็สำหรับคนที่มีปัญหากรดในกระเพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยว ความดันเบาหวาน หรือว่าการเสื่อมของเซลล์ในการเป็นมะเร็งหรือโรคร้ายต่างๆเนี่ยพวกนี้ตับมันไม่ทำงานเนี่ยเราทานตัวนี้เสริมนะคะ ก็สามารถช่วยให้เรามีสุขภาพดี มันไม่มีอะไรคำว่า แพงนะคะ มันมีแต่คำว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ แต่แล้วมันก็จะมีตัว S9 ด้วยตัว S9 นี้ก็จะดีมากเลย มันก็จะมีพวก สารอาหารที่มีประโยชน์ที่เขาผลิตออกมานะคะ เป็นของบริษัทอินดีมนะตัว S9 มันก็จะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระช่วยให้เราชะลอวัย มันก็จะมีพวกคอลลาเจน แล้วก็มีสารอาหารเนี่ยที่มีประโยชน์เพราะว่าเวลาเขาทำมาแล้วเนี่ยทำแล้วมันสามารถให้ประโยชน์ต่อคนเราได้นะคะ เขาก็ถึงทำออกมานะคะ เพราะว่าในวันหนึ่งๆเนี่ยร่างกายเราต้องการสารอาหารให้ครบ ถ้าเราอยากมีผิวพรรณหน้าตาที่แบบสดใสนะคะริ้วรอยเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ คุณก็ต้องใช้อาหารพวกนี้คุณอย่าไปคิดเลยค่ะว่าแพง เพราะว่าคุณทำตัวเองให้มีสุขภาพแข็งแรงตอนนี้นะคะ S9 V9 ตัวนี้แล้วต่อไปในอนาคตเมื่อคุณเกษียณเนี่ยคุณมีสุขภาพดีเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเอาเงินที่มามากมายเป็นล้านเนี่ยไปรักษาตัวเองถูกไหมคะ จุไลก็มีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า E9 ตัวนี้มันจะมี สารอาหารที่สำหรับบำรุงสายตาวิตามิน A และพวกสารอาหารต่างๆ ที่มีความจำเป็นต่อดวงตาของเราถูกไหมคะ เพราะว่าวันหนึ่งเราจะไปทานวิตามิน A ทานไข่วันละ 10 ลูกเนี่ยบางทีเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปเอาพวกวิตามิน A พวกแครอทพวก ผักบุ้งสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อดวงตาของเราช่วยแบบชะลอความเสื่อมของเลนส์หรือของตาของ พวกระบบประสาทต่างๆในตาเนี่ยเมื่อเราใช้มากๆเนี่ยเราไม่ได้แบบดูแล อยู่กลางแดด บางทีก็อยู่ที่มืดๆ บางทีก็ดูคอมพิวเตอร์ หรือว่าใช้โทรศัพท์เล็กๆ เราต้องเพ่งตลอดเวลาถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเราได้ใช้ตัวนี้เข้าไปด้วยเสริมด้วยนะคะ มันจะมีประโยชน์มากกว่าที่เราต้องไปตัดแว่นนะคะ ไปใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์เสียเวลานะคะ เพราะว่าจุไรตอนนี้อายุใกล้ 60 แล้วจุไรก็คือแบบดูแลตัวเองออกกำลังกาย แล้วก็ทานวิตามินเสริมนะคะเพราะจุไรไม่เคยคิดว่ามันแพงเพราะว่ามันคุ้มค่าถูกไหมคะคุณซื้อ iPhone เครื่องหนึ่งเป็นพันเนี่ยมันคุ้มค่าใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ามันแพง แต่พวกนี้มีประโยชน์เราซื้อแค่หนเดียวเองเราสามารถใช้แล้วเราสามารถ เอาไปเติบโตในด้านธุรกิจของเราได้นะคะ อยากฝากทุกท่านไว้นะคะ ใครสนใจก็ทักจุไรมาได้นะคะ ให้ข้อมูลคำแนะนำการออกกำลังกายการลดความอ้วน หรือว่าสิ่งอะไรที่มีเป็นประโยชน์ก็สามารถถามได้ หรือการจะทำธุรกิจอินดีมทำยังไงนะคะ ก็สามารถทำได้สอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ได้ ดูวิดีโอของจุไลมีข้อติชมอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างใต้มานะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลร่างกายนะคะ สุขภาพสำคัญที่สุดในชีวิต จะได้มีเวลาอยู่ใช้เงิน มีเวลาอยู่กับคนที่เรารักกับครอบครัวกับลูกกับสามีกับญาติพี่น้องกับเพื่อนที่เรารักกับบ้านที่สวยๆที่รองรับประเทศที่เราได้ไปท่องเที่ยวนะคะ เราจะได้มีเวลาทำสิ่งนั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ จัดไปค่ะ กาแฟก็มีค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ